จะเชิญชวนไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ ที่บางกอกใหญ่สงกรานต์บางกอกใหญ่แล้วไร้แอลกอฮอล์นะครับทำบุญสรงน้ำพระ 13 วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลวันปีใหม่ไทยเนี่ยครับที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารร่วมกับเขตบางกอกใหญ่สภาวัฒนธรรมเขตบางกอกใหญ่ แล้วก็สภาคนเมืองเขตบางกอกใหญ่นะครับวัดในเขตบางกอกใหญ่ สถาบันการศึกษา แล้วก็ภาคีเครือข่ายภาคประชาชน จัดงานสงกรานต์ครับบางกอกใหญ่ไร้แอลกอฮอล์ทำบุญสรงน้ำพระ 13 วัด เพื่อเสริมสิริมงคลวันปีใหม่ไทยครับเขาจะจัดกันวันที่ 12 คุณหมอ
ครับ
12 ถึง 16 เมษายนครับ วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพนะครับ
สวยมากผมเคยไปแล้วครับสวยมากครับ
เคยไปแล้วใช่ไหม นะครับเขาบอกว่าจะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะประจำแต่ละวัดเนี่ยมาประดิษฐานรวมกันไว้ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารด้วยนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำ13 วัด คือไปที่เดียวเนี่ยได้ 13 วัดเลยนะครับ อิ่มบุญครบจบที่เดียวไม่ต้องเสียเวลาไปวัดต่างๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเข้ากับยุคของเที่ยวแบบ New Normal ด้วยนะครับ ตาม ชีวิตใหม่วิถีไทยเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยนะครับ ดังนั้นก็เชิญชวนแล้วครับ ใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ ช่วงว่างๆวันสงกรานต์ไปกันได้นะครับ 12 ถึง 16 เมษายนนะครับ ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารครับคุณหมอ
ครับ
ครับ
น่าสนใจนะครับ แล้วแถวนั้นก็ไปได้หลายวัด
ใช่ ใช่ครับ
วัดกัลยาณมิตร เดี๋ยวแถวนั้นน่ะทั้งนั้นหมดแหละผมไปได้หลายวัดเลย
ครับ
ก็ไปทำบุญส่งน้ำพระ
ใช่ครับ
รับบุญปีใหม่
ใช่ครับ